ไปหนึ่ง
ไมอ่ะ
นัดซิลนัดไปติดไปหนึ่ง ไปหนึ่งนะ เล่น นัดเซลไว้ไม่มาเลย
สวยมาก
โอ้ยเห็นก่อนแน่ พี่น้องว่าเห็นอยู่ก็ว่าสวย อันนี้บ้านตัวอย่าง หลังที่อยู่ข้าง
ก็เมื่อกี้กล้องมันแผ่นไปแล้วนิดนึง
สวยเกินจริงมากพี่น้อง ถ้าหาแล้วในนาทีว่าเขาหมอนระวังสิ มึงโทรหาแกตอนนั้นอ่ะวันที่เราทำการ
หุยบ้านสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเห็นแต่รั้วก็ว่าสวยพี่น้อง
ก็มันสวยเนี่ยเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยก็มันกว้างเห็นปะว่าลานจอดมันแบบกว้างขนาดไหน
กว้างมากกว้างมากจริง
บ้านสวยมากเลยอ่ะ จะได้ไปไหมเนี่ย อยากไปดูด้วยเห็นแบบเห็นด้วยเนื้อตา
คุย เพราะว่าเขาบอกว่าทำไมเราคุยกับเบสทำไมแอร์มันพังตลอดเลย งงไปว่าอะไรวะ ติดปะ ทำว่าไงนะ ประตูว่าเปิดห้องได้เซลกระได
ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะทุกคนที่เข้ามา
อ๋อมันประตูไฟฟ้า
ระหว่างนี้ก็คือดูบ้านเขาไปด้วยแล้วก็ซื้อเสื้อด้วยนะคะตัวละ390
แล้วเรามายืนรอเซลล์เขาบ้างก็ไม่ได้โอ้ย
เอาทำไมอ่ะ
นะมาก่อนเวลาไงนัดเขา สามทุ่มครึ่งมาก่อนไง
เอาแล้ว อ๋อยังเข้าบ้านไม่ได้
พี่น้องอย่าลืมกดเสือเด้อ390 บาทพี่น้องใส่ดีดีมีหลายสีสีขาวสีดำ
ก็เหลืออีก15 นาทีไง เธอก็ไปอยู่ในรถสิเธอจะมาอยู่ข้างนอกให้ร้อนทำไมก็ไปอยู่ในรถสิ
นี่ไงรอพอนอนเฝ้าอยู่ รอพอนอนประมาณ
บ้านสวยบ้านสวยใหญ่มากเลยเนาะ
หลังเล็กๆเองนอนได้สองคนก็เต็มแล้วนี่
ก็ใหญ่
มันกลับกล้องยังไงวะ
มีกี่ห้องนอนอะ
สี่ห้องนอน มันเข่าว่าไรมันบ่มีกุญแจ
อ้าวแล้วตรงบ้านหลังเล็กๆข้างหน้าคือเอาไว้ทำอะไรอ๋อ
แบบในแบบของจริงอ่ะมันจะไม่ใช่แบบนี้แต่ว่ามัน เอาไว้รับรองแดนเซอร์นักร้องทีมงานแบบคนอื่นที่เขามาพักอะไรเงี้ย ผมนัดเซลไว้พี่ ผมนัดเซลไว้เดี๋ยวเซลกำลังมา
ทุกคนคะฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ
คุณมีรอคุณมีคุณ
17,000 คนตอนนี้สวัสดีค่ะ
แล้ว 17,000 คนมานั่งเฝ้าอะไรเนี่ยพี่น้องหน้ากระแดงๆ
ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ เสื้อนะคะ ตัวละ390นะคะทุกคนทำไมนั่งพื้นล่ะ ไปนั่งรอในรถดิ
ไม่รอ ไม่รอเข้ามาแล้ว เหยียดแข้งเหยียดขาหมี
โอเคโอเคโอเคก็กลัวกลัวจะร้อน กลัวยุงกัดกลัวเหนื่อยไง ก็อยากให้อยู่สบายๆใช่ทุกคนเดี๋ยวยุงกัด บ้านสวยมากเลย วันขึ้นบ้านใหม่เราจะได้ไปไหมเนี่ยเธอจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ปะ
เอ๊ะไปแม่ อะไรแม่ที ไปอะไรนะ
จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ปะ
ทำ
จะได้ไปบอ
ทำไมฉันไม่มาล่ะ
ไปสิอยากไปเห็น
นั่นน่ะสิ
สวัสดี18,000คนนะคะ ฝากกดตะกร้าด้วย <laughs> หนูก็ไม่รู้หนูจะพูดอะไรเลยพอคนมาดูเยอะ ก็คือ เขินไปเลยกดดันไปเลยค่ะ ตัวละ390นะคะ อันนี้รอเซลล์เหรอ
ใช่
ระหว่างรอก็นั่งรอไปนะ ขอขายของก่อน
ก็ไป
นี่นะคะ ตัวละ390เป็นสีพื้นนะคะ ทุกคนมีสีขาวสีดำสีน้ำเงินสีม่วงนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบรีดผ้า ขยับ แล้วก็ สะบัดไปเลย ใส่จบ สะดวกสบายรวดเร็ว 19,000 คนสวัสดีนะคะ ถ้า 20,000 ปุ๊บ เขาคงจะขิงหนูไปได้อีกนานตลอดไป หนูคงต้องมาไลฟ์ทุกวันแล้วก็หัดโพสเยอะๆแล้ว
โพสหน่อยเถอะทำหน่อยเถอะโซเชียลนะ
การเถียงกันครั้งนี้เขาชนะไปนะคะ ว่าการไลฟ์และโพสต์บ่อยๆเนี่ย มันดี มันคงดีจริงๆแหละ โอ้ยให้ต่อให้คนดู 20,000 คนหนูก็ไม่ได้ไปหรอกฟินคลับอะ แค่เดินเข้าไปก็คือเขาน่าจะแบบปิดประตูใส่ละมั้งร้านอะ ปักตะกร้ายาดมด้วยยาดมหมด เธอไม่มีเลยเหรอ
มีอยู่มั้งมีแบบตะมีอารมณ์ไหม ไม่มีให้ขึ้นหรอ แล้วหรอ อีกเลยตี
มีป้าเดี๋ยวดูดิ เธอต้องเปิดตะกร้าฉันถึงปักได้
ตะกร้ามันหมดเธอสินค้าหมด <laughs> <laughs> เซลมาแล้วเธอ
ไม่เหลือเลยเหรอสักนิด
<laughs> สวัสดีครับ
สักแบบ100 200อย่างเงี้ย
ไม่เหลือแล้ว สวัสดีครับไลฟ์สดรอ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น
ขอบคุณนะครับ
ด้านหลังโฉนดจะเป็นชื่อ ของ
เอาถือไว้ก่อนไงเนี่ย
เธอลงไลฟ์ก่อนก็ได้นะถ้าจะคุยธุระ
พี่หน่อยลงบอ FC ให้ลงไลน์ไหมครับ
เอาก็อยู่ที่เธอสิเธอไปถาม FC เขาก็ไม่ให้ลงหรอกอยู่ที่เธอนั่นแหละ
เดี๋ยวผมปิดเสียงก็ได้มันมีที่ปิดเสียงอยู่
เขาคงอยากเห็นมั้ง เธอปิดเสียงไปก่อนไป โอเคเขาปิดเสียงแล้วทุกคนเรามาขายของกันค่ะระหว่างนี้เราดูแต่ภาพนะคะเพราะว่าเขาคุยเรื่องบ้านใหม่กันอยู่ระหว่างนี้นะคะทุกคนฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ 20,000 คนนะคะสวัสดีค่ะฝากกดตะกร้าด้วยนะคะอันนี้คือเป็นเสื้อของที่บ้านเบสเองนะคะก็คือแม่เบส ทำกับโบ๊ทนะคะชื่อแบรนด์ว่าไม่ได้โม้นะคะเป็นเสื้อยืด สีพื้นนะคะทุกคนมีสีขาวสีขาวสีดำนะคะแล้วก็สีม่วงสีน้ำเงิน ตัวละ390นะคะซื้อ2ตัว690นะคะทุกคนนี่ ขอบคุณบิ๊กด้วยนะคะที่มาช่วยขายอยู่นานมากอยู่เหมือนไลฟ์คู่เลย ถึงเราจะไม่ได้อยู่ถึงเราจะไม่ได้แบบอยู่ในสถานที่เดียวกันอยู่คนละสถานที่แต่ว่าเราก็ช่วยกันตลอดนะคะ เขาน่ารักจริงบอสเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงเราปะ เขาปิดเสียงเราด้วยปะ ถ้าเขาได้ยินเสียงเราหนูจะไม่ชม <laughs> ไม่ให้เขาได้ยินหรอก <laughs> ฝากกดด้วยนะคะตัวละ390ส่งฟรีนะคะทุกคน2ตัว690เขาได้ยินเหรอโอเคไงไม่พูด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 ขายของขายของขายของ แค่นี้เนี่ยเขาก็น่าจะ happy แล้วคือเขาเป็นคนสอนหนูว่า คือเขาบอกว่าหนูอ่ะมีคนติดตามเยอะใช่ปะใน TikTok 7 ล้านใน Instagram 3 ล้าน อุ้ยขอโทษค่ะ I love TikTok แล้วก็ในบ้านเนี่ย1 ล้านแบบคนติดตามเยอะแต่ว่าหนูไม่ค่อยลงโซเชียลเลยเขาก็เลยบอกว่าให้หนูลงโซเชียลเยอะๆใช่หนูก็เลยเถียงเขาบอกว่าการที่เราอัพบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวคนก็เบื่อ แต่เขาก็เป็นคนสอนหนูว่าคนไม่เบื่อแต่วันนี้ <laughs> คนดูเยอะ เขาคงขิงหนูไปได้อีกนานว่าเห็นไหมไม่เชื่อเขาอย่างนี้ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะได้แล้วเหรอ เปิดเสียงด้วยไม่ได้ยิน
ได้มาแล้วจ้า
เก่งมากสุดยอด ปรบมือบ้านสวยมากได้โฉนดแล้วเย้ เย้ เก่งจังเลยอะ
เอาไว้
โคตรเก่งเลยอะ
พักพิง เอาไว้พักพิงยามวิกาล
เก่งมาก
สรุปเมื่อกี้บอสได้ยินไหม
ดีใจปะไม่ดีใจหรอหรือว่าดีใจอยู่ข้างใน
ไม่ได้ยิน ก็ไม่ได้ยินครับหมายถึงเมื่อกี้นินทาผมเหรอ
สอง
เมื่อกี้นินทาฉันเหรอ
ไม่ได้นินทาก็บอกว่า คนมาดู20,000คนเนี่ยก็คือเธอก็จะได้ขิงฉันตลอดไปแล้วไงว่าการไลฟ์บ่อยๆอ่ะ มันดี
ดีมันดีแน่นอนถ้าเราไลฟ์ตลอด
ฉันก็จะพูดไม่ได้แล้ว เรื่องโซเชียล ต้องยอมเขาเรื่องโซเชียลนะคะ
แน่ก็ต้องดี ต้องฟังพี่นะน้องต้องฟังพี่นะน้องเข้าใจไหม
เขาบอกว่าพี่แน็กชาลีมาสวัสดีค่ะพี่แน็ก
จริงเหรอ
มาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ว่าดีเออวันนั้นก็โดนปั่นหนักกันนะเราอะ
วันนั้นก็บอกวันนั้นที่ไลฟ์กับบิ๊กก็บอกคนนู้นคนนี้มาดู
<laughs> มีมาจริงหรือเปล่า
อันนี้แล้วอันนี้คือได้โฉนดแล้วแล้วยังไงต่อก็คือ รอ built-in
ก็รอ built-in แล้วก็สร้างเพิ่มอีกในพื้นที่ข้างหน้าอีกที่มันเป็นพื้นที่เปล่าอ่ะก็จะสร้างเป็นห้องพักเอาไว้แบบให้แดนเซอร์นักร้องมานอนเวลามากรุงเทพอะไรเงี้ย
แล้วระยะเวลาอีกนานปะ กว่าจะแบบได้เข้าไปอยู่อะ
น่าจะ2-3 เดือนนู่นแหละกว่าจะได้อยู่จริงๆอ่ะ
แป๊บเดียวแหละ2-3 เดือน แต่งแบบไหนอะ ขอสีขาวได้ปะ
จะเน้นแบบไม่เน้นแบบเวอร์มากเอาเป็นแบบ lean
ก็ไม่ได้เวอร์ฉันชอบสีขาวไง clean clean สีขาวเวลาถ่ายรูปแบบมันจะได้ถ่ายรูปสวย
ค่ะ ไม่ไปเซ็นเขาก็ถอยหลัง อ๋อใครป่วย ได้ครับสีขาวจะจัดให้แบบเลิศๆฉ่ำๆ
ขอบคุณค่ะ ขอโซฟาขาว แล้วก็กำแพงขาวสวยๆ clean ๆแล้วไปนั่งแล้วก็แบบ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไปเลือกเองเลยไปเลือกเฟอร์นิเจอร์เลยจบ
เหมือนเป็นเจ้าหญิง เหมือนเป็นแบบ คนสวยคนหนึ่ง
FC บอกเขาไปเลือกเองถ้าเกิดจะขนาดนี้เราไปเลือกเองเลยโซฟาสี built-in
อุ๊ยแม่ฝากชาร์จโทรศัพท์ให้หน่อย นี่อันนี้มันปลั๊กนี้น่าจะไม่ได้มันต้องปลั๊กตรงนู้น ใช้อันไหนใช้แต่ว่าเหมือนแบตมันหมดเพราะเบนไม่ได้ชาร์จไว้ไงเมื่อกี้ <laughs> ไม่เบนไม่ได้ชาร์จ power bank ไว้แล้วแบบไปใช้ชีวิตทั้งวันแล้วก็แบบหมดแบตหมด
ใช้ชีวิตทั้งวัน
power bank ก็หมด
ใช้ชีวิตเลยขนาดนั้นทั้งวัน
ไม่กล้าชาร์จตอนนอนไงกลัวมันแบบบูม อยู่บ้านคนเดียวไงก็เลยกลัว เอาถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมามันไม่มีใครช่วยนะ
กว่าบูม
ใช่ ถ้าแบบชาร์จแบต power bank ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วมันบูมอ่ะใครจะมาช่วยฉันทันถูกปะฉันอยู่บ้านคนเดียว ฉันก็ต้องไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยง เอ็นนะได้สองพิเศษคะสี่ได้ค่ะทุกคนถ้าสั่งสองตัว สายตาก็ยังไม่ดีอยู่เนี่ยถึงตอนเนี้ย
คือภาษา คอนแทคเลนส์นะ
ใส่อยู่เนี่ยคอนแทคเลนส์
แว่นตาก็เบี้ยว นั่งทับแว่นตาตัวเองยังมาหาว่าเรานั่งทับอีกงง
แม่ลองเปิดเสียงอันนั้นดังๆหน่อยดิ ใช่มันจะได้ยินชัดๆไม่เพราะมันอยู่ไกล เบากว่านี้นิดนึง <laughs> ก็ดังโพดเปิดลำโพง
ดังโพด
เนี่ยติดภาษาอีสานแล้ว
ดังโพด <laughs> ดังโพด
อยู่กับเธอบ่อยไงติดภาษาอีสาน
มันก็ดังโพดนะครับ
ดังเกิน
ดังมันจะได้เปี้ยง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 
คือแม่พูดอะไรอ่ะบิ๊กได้ยินเสียงแม่หมดเลยนะ
ใช่
อ่ะแม่ไม่รู้หรอว่าตลอดไลฟ์เขาได้ยินเสียงแม่อ่ะ
ได้ยิน เสียงไม่เข้าตลอดไลน์นะ
ทำไมไม่ทำยาดมให้มันเยอะ
อ่ะเรื่องนี้อีกแล้ว
แม่บ่นอยู่ละ
แม่พูดเรื่องนี้ประมาณ10 รอบแล้ว
แม่ผมพอดีแล้วอีกมหาศาลเลยไม่ต้องห่วงทีนี้
อะไรวะอ่ะ
พนะ
เธอจะลงเป้าแล้วเธอจะลงเธอก็ลงได้เลยนะ
ได้ยังได้อยู่เดี๋ยวไปถึงบ้านจะไปแต่งหน้าต่อนะ
เกรงใจไง เกรงใจบิ๊กไงเขาเหนื่อยไงทุกคนเขาทำงาน แทนที่จะเอาเวลานี้ได้ไปนอนพักผ่อน
เขาไม่เหนื่อยหรอก บางวันเขาวิ่งงาน3-4 รอบ
คือแม่ตอบแทนบิ๊กหมดตอนเนี้ย
คุณแม่สู้
เองจิ๊บจิ๊บ
เออ
สู้อยู่กำลังนั่งกดใจอยู่
ตอนเนี้ยคือ5 ล้านใจแม่กดไปแล้ว3 ล้าน
เออเห็นไหมล่ะ
เธอ
อะไร
ว่าแล้วฉันเห็นแม่เธอชมฉันด้วยแหละ ฝากขอบคุณด้วยนะ
ว่าอะไร แม่นกบอก
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
นี่ไงก็ขอบคุณผ่านไลฟ์สดนี่ไง
เจอแม่แค่ครั้งเดียวเองอะ
เคยเจอแม่ตอนมันเกิด
เจอแม่ตอนวันเกิดเธอตอนนั้นอะ
เออใช่ไหม
ใช่ครั้งเดียว
แกก็อาจจะ
เคยเจอแค่ครั้งเดียวที่ใส่ชุดแดงอะธีมแดงอะปีนั้นอะ
แม่เขาบึสบ่นี่ว่ามันบอก
ถึงแล้วเหรอ ทำไมบ้านอีกหลังอยู่ใกล้จัง
ถึงแล้ว เอามันอยู่ใกล้กันเลยมันอยู่ห่างกันแค่ไม่ไกล
อ้าวเหรอมันใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่หลังนี้ที่เธอเคยมาไงแต่ว่าเธอไม่ได้เข้าไปข้างใน
ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้
เปิดไฟหนึ่งนาที
ก็เลยว่าเออทำอ๋อคือแปลว่ามันอยู่ในซอยนั้นเหมือนกัน
มันอยู่นอกโครงการบ้านใช่ไหมอยู่ในอันนี้โครงการใช่ไหมอันนั้นมันเป็นนอกโครงการไง ตัวแอร์ในห้อง
ไม่แต่ว่าก่อนจะเข้าโครงการเนี้ยมันจะมีซอยเยอะๆนี่
ใช่ แต่ว่าเรามันอยู่ อันนี้ไงหลังฟิวเจอร์กันมันก็เลยไปนั่นมันนี่มาง่าย โอ้ยหวานพี่น้องเอ้ย
ไปไปแต่งหน้าไป
ต้องรอช่างตั้งของอยู่นี่ ทำไมต้องไล่เราไปแต่งหน้าวางง
เพราะว่าเขาแต่งหน้าไปไลฟ์ไป
เกรงใจไง
เห็นไหมแม่ตอบแล้วเห็นไหมเพราะว่าเขาแต่งหน้าไปอะไรไปได้ไง
อ่า นี่แฟนคลับเห็นไหม
ก็กลัวเหนื่อยอยากให้แบบนั่งแต่งหน้าแบบพักผ่อน ชิล
เหมือนให้ดาวพิมพ์เนี่ยส่งคลิปแบบ ดีใจหมายถึงว่าดีใจกับโฉนดอะไรเงี้ยไปดูบ้านอะไรเงี้ยเหมือนภูมิใจนะเนี่ย เราก็ยังภูมิใจแทน
อะไรนะแม่
ๆแม่บอกว่าเหมือนเธอภูมิใจนะที่เธอได้โฉนดขนาดแม่ยังภูมิใจแทนเลย
อ๋อ
ไหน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 
ไม่ใช่เอาขากล้องมาตั้ง
โฉนดอยู่ไหนแล้ววะ
อยู่บนรถ ให้มีหน่อยให้มีหน่อยเถอะสักหลังเล็กๆอยู่ในกรุงเทพจะได้แบบเวลามาจะได้
ถ้าเบสอยู่ไกลคงหาผลไม้ให้ทาน หูจะให้มากกว่าผลไม้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะอยากกินอะไรนะคะ หนูจะหามาให้
เอาเราผ่าที่อยู่หลังฉัน <laughs> ช่วยด้วยเราผ้า ทุกคนทำไมทุกคนมาดูเยอะจังครับ
แม่ชมไม่หยุด จริง แต่ก็น่าชื่นชมจริงแหละเขาเก่งไงเก่งจริงหนูยังชมเลยหนูยังยอมรับเลย
แม่เขาชมจากใจ
มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะแบบ ทำได้ขนาดนี้ไลฟ์ ทุกวันโพสต์นู่นโพสต์นี่ทุกวันแล้วคนไม่เบื่อเอาถูกปะเธอพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วไง
ก็พิสูจน์แล้วก็บอกแล้วว่า โล่งซูมือโลดเขาถาเบิง FC อ่ะ ต้องล้างน้ำไหมจ๊ะ
ก็เถียงไม่ได้แล้วไง
ล้าง
ก็ยอมแล้วไงฉันยอมเธอแล้วไงวันนี้ฉันยอมแล้วฉันเห็นแล้ว
ขอล้าง หน้า
เห็นแล้วว่าเออเขาทำได้จริงๆทุกคนมันแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ถูกปะบิ๊กเขาทำมาปี2 ปีแล้ว หรือมากกว่านั้นวะ
มากกว่านั้นสิ
ที่ไลฟ์บ่อยๆที่โพสต์นู่นนี่นั่นอะ
10ปีแล้ว 10 ปีแล้วจ้า
เออมันแล้วแบบยังมีแฟนคลับหนาแน่นเนี่ยแปลว่าเขาเป็นคนที่เก่งจริงคนรักจริงๆถูกปะ บางคนเขาอาจจะแบบเป็นยุคยุคหนึ่งแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเธออยู่ได้นาน เธอก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่ามันได้ผลจริงๆมันเลิศจริงๆ แล้วคืออันนี้คือจะไลฟ์เหมือนแบบเหมือนวิดีโอคอลอะตอนเนี้ย <laughs> คือมันเหมือนวิดีโอคอลต่อหน้าประชาชน20,000คนอยู่ตอนนี้ ซึ่งแบบ เราลงไลฟ์กันก็ได้นะ คือเราลงไลฟ์แล้วโทรคุยกันยังจะง่ายกว่ากับการที่ต้องมาไลฟ์
ทุกคนอย่าลืมกดเสื้อนะครับ
แบบนี้ต่อหน้าคน20,000 คน
ตะกร้าตอนนี้ สามารถสั่งซื้อเสื้อได้แล้วนะครับ390 บาทส่งฟรีเด้อ
อ่ะกดเสื้อด้วยนะคะทุกคน ฝากกดเสื้อด้วยนะคะทุกคน ที่เบสใส่อยู่คือไซส์ M มันเริ่มต้นที่ไซส์ M นะคะ ตอนนี้ทุกคนไม่สนใจเสื้อละทุกคนแบบว่า ดูตั้งใจดูบิ๊กล้างหน้า แต่ช่วยกดด้วยนะคะทุกคนเสื้อตัวละ390นะคะ2ตัว690คะสีได้นะคะคะไซส์ได้ ไม่ลงไม่ลง คนดู20,000กว่าแล้วไม่ให้ลงก็ไม่ได้จะลงแต่ว่าเกรงใจเขาไงเขาอาจจะอยากพักผ่อน ปกติเวลาหนูไลฟ์ขายของหนูก็ไม่เคยแบบดึงใครขึ้นมานะหนูเกรงใจแต่เมื่อกี้บิ๊กเขาขอขึ้นมาเองเมื่อกี้บิ๊กขอหนูขึ้นมาเอง
จ้า
เกรงใจไง ก็เกรงใจอ่ะ
พี่ก็กลัวเบ๊ไปวันที่8
ไปแน่นอน ตัดชุดรอเลย เธอบอกนักดนตรีเตรียมเพลงเลยจะให้ร้องกี่เพลง จะมาร้องมากกว่าหนึ่งเพลงแล้วตอนเนี้ย ถ้าน่ารักขนาดเนี้ยเดี๋ยวร้องให้เอากี่เพลง
ถือขี้บ่ล่ะ
ถ้าไป
จริง
ถ้าไปอย่าให้เครื่องรีเลย์นะ
แต่ไม่เอาไม่เอาเครื่อง delay แบบปีนั้นนะ
แล้วได้นั่งรถตู้กลับเหรอ
เช้ายันเที่ยงคืนเลย เที่ยงคืนเนี่ยโอ้โห
แม้มันก็เกิดจากสายการบินป้าผมก็ห้ามอะไรไม่ได้
แต่จริงๆก็ไม่ใช่ความผิดบิ๊กนะคือหนูคือเบสอะไม่กล้าบอกบิ๊กว่าเครื่อง delay เพราะว่าเบสเกรงใจเลยเบสก็เลยนั่งรอ
แล้วเบสก็ไม่โทรหาบิ๊กนะวันนั้นอ่ะ
สรุปแล้วก็คือต้องโทรอยู่ดีเพราะว่าให้บิ๊กเรียก รถตู้ให้
แล้วนั่งรถตู้ไปเฉย
บอกเกรงใจ
เออตอนแรกฉันกลัวแบบเกรงใจไงถ้าเธอต้องมาซื้อให้ใหม่หมดอะไรเงี้ยฉันก็เลยแบบตอนแรกก็จะไปซื้อเองด้วย แล้วก็เขาก็บอกว่าอีก30 นาทีค่ะแบบพนักงานเขาเลื่อนเลื่อนเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆอะ
เข้าตัว
จนแบบนาน
เข้าตัวไปเถอะตัวไปเขาคงเขาแบบพูดไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่ จนเที่ยงคืนเราหารถตู้เองก็ไม่ได้
อืม จนสุดท้ายเขาต้องมายกเลิก ตอนแรกเขาเลื่อนเวลาแบบอีก15 นาทีค่ะอีกเที่ยงคืนค่ะเอ้ยอีก30ค่ะ ออเดอร์เสื้อกดได้เลยค่ะทุกคนอันนี้เธอจะไลฟ์แบบแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยจริงดิ
จริง ทำไมอ่ะ
เธอจะช่วยฉันขายของ
เขาทำอย่างนั้นทุกครั้ง
จนไลฟ์เสร็จเลยเหรอ
ก็เขา FC เขาไม่ให้ลงนี่
FC ไม่ให้ลงหรือไม่อยากลง
น่ารักจริงๆ
FC จะมีสิทธิ์ห้ามได้ยังไงเขากดกากบาทก็ลงแล้วเนี่ย
โอ้ยสอง
ไม่อยากลงก็พูดมาเถอะฉันสวยยังก็พูดมาเถอะเงี้ย เดี๋ยวนี้พูดแบบเดี๋ยวนี้เธอพูดอ้อมเนาะ เหมือนอ้อมขอนแก่นกรุงเทพอะ
ชาร์จแบตก่อน FC บังคับผมบังคับเลยพี่น้องช่วยด้วย FC บังคับหนักมาก มา
ไม่เห็นใครบังคับสักคน
คนเขาชอบเร็วๆ
ใครแต่งหน้าให้แม่แซมหรอ ขอหล่อๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอหล่อๆที่สุด
ได้เลย
แม่แซมวันนี้ขอทรงผมแบบลงมาแบบเกาหลีได้ปะ โอเคจัดไป
เออ
ล่าสุดมอนิเตอร์ช่างทำผมแต่งหน้าผมผ่านไลฟ์สดแล้วนะครับทุกคน
<laughs> ก็อยากเห็นทรงผมที่มันไม่ได้แบบเปิดหน้าผากหมดอะ feel แบบว่าตกลงมานิดนึงแบบดาราเกาหลีอะเธอที่มันจะมีความแบบ มีจะงอยนิดนึงอย่างเงี้ยวัยรุ่นหน่อยดิ โอปป้า
แล้วหน้าเรามันไม่ได้ไปทางนั้นไงมันอาจจะอันตรายนิดหน่อย